สวัสดีครับผมขอนำทุกท่านมาที่สนามกูดิสันพาร์คครับบ้านของเอเวอร์ตันมารับชมการจำลองแมตช์การแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลางสัปดาห์ ครับนัดที่ยี่สิบ
Please welcome to the pitch Manchester City
หกครับเอเวอร์ตันเปิดบ้าน รับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนี่เป็นเกมที่
and Everton.
ยี่สิบหก ครับซึ่งแมนซิ ตี้ทำศึก
Here is the Everton lineup.
กับเอเวอร์ตันก่อนที่
Number one,
ทีม big name ใหญ่ๆจะเตะกันในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้ครับซึ่งถือว่า
Jordan Pickford. Number twenty-three,
ถ้าเกมนี้ผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยบุกมาชนะเอเวอร์ตันได้เนี่ยพวกเขาจะ
Seamus Coleman. Number four, Michael Keane.
ขึ้นทำแต้มไปเท่ากับลิเวอร์พูลครับแล้วก็
Number five, Kurt Zouma.
นำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวด้วยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
Number twelve, Lucas Digne.
ซึ่งถ้าลูกทีมของเป๊ป
Number eight,
กัวร์ดิโอลาทำได้ครับสถานการณ์กดดันจะตกไปอยู่กับลิเวอร์พูลทันทีครับเพราะว่าตอนนี้แต้มห่างกันเพียงแค่สาม
Andre Gomes. Number twenty, Bernard.
แต้มเท่านั้นแหละครับโอ้โหถือว่าตอนนี้เอเวอร์ตัน
And number ten, Gylfi Sigurdsson.
แฟนๆลิเวอร์พูลนี่ต้องเทใจมาฝั่งเอเวอร์ตันเป็นแน่ครับให้หยุดความร้อนแรงของแมนซิตี้นะครับมาดูสิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันครับ ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับกองหลังมีเชมัสโคแมนไมเคิลคีนเคิร์ตซูมาลูกาดินครับกลางรับเป็นทอมเดวี่อันเดรโกเมสครับส่วนแนวรุกเป็นเบอร์นาร์ดกิฟฟี่ซิกูซันริชาร์สันแล้วก็วันนี้กองหน้าตัวเป้าครับเป็นโดมินิกคาร์เวิร์ดเลวินนะครับนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งเอเวอร์ตันครับแผนการยืนเป็น สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับฝั่งผู้มาเยือน แมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ต้องดูสามแนวรุกเป็นริยาสมาเรสเซโกกุนาเกลโรแล้วก็เรรอยซาเน่ครับสิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งแมนซิตี้ครับแผนการยืนเป็น สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดสันครับกองหลังมีดานิโลจอห์นสโตนไอเมริกลับบ็อกฟาบินเดสครับแดนกลางมีแบร์นาโดซิลวาเฟร์นันดิโญดาบิดซิลบาครับสับประสานแดนหน้าก็เป็นเรรอยซาเน่เซโกกุนาเกลโรแฮตทริกจากเกมที่ดวลกับอาร์เซนอลแล้ว ก็
Thank you, Goodison Park.
ริยาส มาเรสครับนี่คือ
Enjoy the game.
การรวมพลังกันของผู้เล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่จะเตะกับเอเวอร์ตันเลยครับ แฟนๆแมนซิตี้กับเอเวอร์ตันคิดเห็นอย่างไรกับแมตช์นี้ครับโอ้โหดูสีเสื้อดูจะคล้ายๆกันด้วยนะครับ ยังไงก็ลองสังเกตดูให้ดีครับมันจะมี ความเข้มกับความจางต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับฝั่งของแมนซิตี้มาใน เสื้อสีฟ้าอ่อนๆนะครับส่วนเอเวอร์ตันครับเสื้อสีน้ำเงินเข้มนะครับ บอลอยู่ฝั่งของริชาร์ลิสันนะครับ โอ้เสื้อผ้านี่ดูคล้ายกันนิดหน่อยครับริยาสมาเรส แบร์นาโดวางมาทางซ้ายให้กับเรรอยซาเน่โอ้โหจังหวะนี้เกี่ยวแล้วก็แม่ไปชนกับเชมัสโกแมนลงไปแต่ว่ากลางของแมนซิตี้ดักได้ครับริยาสมาเรสพาขึ้นมา เข้ากลางแล้วสับหลอกซ้ายมีเรรอยซาเน่ขยับแล้วต้องย้อนกลับมาครับเฟร์นันดิโญดาวิซิบาให้กับกุนาเกโรครับโอ้ดูจังหวะชิงเขาทำแล้วมาเรสหยอดมาเสาสองโอ้โห ว่ามุงไม่โดนนะครับ แบร์นาโดซิลวาครับโอ้ลูกเปิดมาของริยาสมาเรสครับ โอ้ดูยากนิดนึงนะครับเสื้อที่เลือกใส่มาในแมตช์นี้ของเอเวอร์ตันกับแมนซิตี้แหละครับ เป็นเตะจากเขตประตูของเอเวอร์ตันครับเปิดขึ้นหน้ามาครับจังหวะนี้มงตั้งมาแล้วแมนซิตี้ครับเก็บได้ที่มาเรส มาเรสวันนี้ประจำการอยู่ฝั่งขวานะครับดูความมุ่งมั่นของผู้เล่นแมนซิตี้ครับชัดเจนว่าต้องการขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงก่อนแล้วก็กดดันลิเวอร์พูลจังหวะนี้มาทางขวาดานิโลเปิดเข้ามาที่เรรอยซาเน่มงตั้งมา เจตนาดีครับให้กับดาบิดซูบา มงไปเข้ามือของจอร์แดนพิกฟอร์ดครับเปิดเร็วมาก็ไม่ดีครับพิกฟอร์ดโอ้โหเป็นสิบนาทีแรกนี่ กุนซืออย่างมาโกซินวานี่เครียดเลยครับเริ่มเกมมาแมนซิตี้บุกเข้าใส่เต็มที่เลยครับหวังได้ประตูขึ้นนำเร็วนะครับเกมของพวกเขาน่าจะง่ายขึ้น ก็อย่าลืมรอเชียร์กันด้วยนะครับคู่นี้ก็แข่งจริงครับวันพุธนี้ครับช่วงดึกเลยครับค่ำคืนวันพุธที่หกกุมภาพันธ์ครับเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีทางบีสปอร์ตหนึ่งบอลมาทางขวาของเบอร์นาร์ดเปิดเข้ามาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเป็นเอเวอร์ตันขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ โอ้แต่ล้ำหน้าครับเออธงขึ้นเร็วครับโอ้จังหวะนี้ แฟนๆเอเวอร์ตันดีใจเกินครับดูอีกครั้งหนึ่งครับลายนี้ ชัดเจนครับ โอ้ถือว่า วันนี้ผู้ช่วยผู้ตัดสินกับไลน์แมนทำหน้าที่ได้ทันครับถ้าเราไปดูคลิปย้อนนี่จะบอกว่าแมตช์ที่เป็นดราม่ามาเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเวสต์แฮมเนี่ยชัดเจนครับตำแหน่งของเจมส์มิลเนอร์นะครับโอ้แล้วไหลมาทางซ้ายมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งจะนำได้ไหมครับโอ้โหจนได้ครับเอเวอร์ตันนาทีที่สิบห้าครับจากกองหน้าโดมินิกคาร์เวิร์ดเลวินครับโอ้โหแก้ตัวได้ครับแนวรุกของเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ โอ้เป็น ดูครับจังหวะทำชิ่งกันแล้วผู้เล่นแมนซิตี้ประกบพลาดครับอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้โหจอห์นสโตนครับ ยืนตำแหน่งไม่ดีครับแล้วไปพลาดเหมือนกันครับแมนซิตี้โอ้โหประตูนี้จะเป็นประตูขึ้นนำที่ไปปลุกระดม ฝั่งผู้เล่นแมนซิตี้ให้ฮึดขึ้นมา เป็นการยกระดับหรือเปล่าหรือว่าจะสร้างความกดดันให้กับแมนซิตี้ด้วยครับแต่ว่ายิงสวยมากครับ หนึ่งศูนย์ ครับโดมินิกคาร์เวิร์ดเลวินครับ แฟนๆแมนซิตี้อย่าไปดราม่าหรือว่าซีเรียสนะครับผลสกอร์พักหลังๆเนี่ยไม่ค่อยจะสอดคล้องกับความเป็นจริงครับอย่างเราทำคลิปลิเวอร์พูลเนี่ยใน FIFA สิบเก้า ลิเวอร์พูลชนะไป สามศูนย์ ครับแต่ว่าของจริงนี้เสมอกับเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง ชนะแล้วความแน่นอนในคลิปไม่สามารถบ่งบอกอะไรได้นะครับดูของจริงกันด้วยกันแล้วกันอันนี้รับชมเพื่อความบันเทิงครับ โอ้ดาวิดซิลวาเลี้ยงไม่ผ่านเชมัสแมนแต่ว่าต้อง เลือกไปข้างหน้าไม่ได้ครับเตะนี่ไม่ดู ทิศทางครับเอาออกไว้ก่อนครับ แมนซิตี้ลุยต่อเปิดเข้ามาอาเกโรโอ้โหมงไม่โดนครับ ทอมเดวิสเก็บตรงกลางเป็นเฟร์นันดินโญ่ครับแมนซิตี้โหมแล้วครับต้องรีบทวงประตูคืนมาครับ ครองบอลเหนือกว่าแต่ยังเจาะประตูไม่ได้ซาเน่ เคลียร์ออกมานี่ก็เอเวอร์ตันเก็บได้รอสวนเลยครับเบอร์นาร์ด มาทางขวาครับอังเดโกเมส อังเดโกเมสจะแหวกติดฟาบิเนสดูผู้เล่นแมนซิตี้วิ่งขยันช่วยกันครับทำทางตลอดเซโกกุนาเกโรครับฉีกมารับบอลทางขวาอาเกโรโอ้โหล็อกมาไม่ผ่านเคิร์ซูมาครับแต่ว่าผู้เล่นเอเวอร์ตันครับเจอแมนซิตี้เข้ามากดดันเร็วครับ จังหวะจะต่อบอลเข้าไปจากด้านหลังถึงส่วนตรงกลางนี่ทำได้ลำบากมากครับอังเดโกเมสวางข้ามมาทางขวาติดลาป็อกเลยครับ ดาบิดซิลบา เฟร์นันดิโญครับ เบร์นาโดซิลวาให้มาครับดาบิดซิลบาชิงกับเบร์นาโดแล้วมาถึงกูนาเกโรครับทางขวามีมาเรสรออยู่อาเกโรเลือกให้สั้นๆครับดานิโลตรงกลางเชื่อมอยู่ครับเบร์นาโดเลือกดาบิดซิลบามีโยกอาเกโรเติมซิลบาให้มาอาเกโรชิงโอ้โหไปฉลับจังหวะนี้ยังซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหติดคาซูมา โอ้จังหวะนี้ทำสวยครับแต่แมนซิตี้เกือบจะตีเสมอได้นะครับโอ้ต้องชมครับจอร์แดนพิกฟอร์ดยัง เหนียวแน่นอยู่นะครับแล้วก็เคิร์ซูมามาช่วยสกัดจังหวะสุดท้ายครับคาร์วาวินพาเอเวอร์ตันสวนมาแล้วไอเมริกลาป็อกสไลด์ โดนที่บอลออกไปครับเป็นบอลทุ่มของเอเวอร์ตัน โอ้สู้กันสนุกเลยครับอ่าเอเวอร์ตันก็มาสุทอมเดวิสชิงครับอังเดโกเมสรับบอลฉลับมา ต้องย้อนไปถึงไอเดสันเลยครับ โอ้สู้กันสนุกเลยนะครับ เอ ไอ ชุดนี้ทำได้ดีทั้งคู่ครับแต่ประตูนี่ยังมีเพียงหนึ่งประตูนะครับ เจอกันมาในลีกนี่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเกมครับ เอเวอร์ตันชนะหกสิบเกมเสมอสี่สิบสี่แล้วก็แมนซิตี้ชนะไปได้หกสิบห้าครับถือว่าสถิติ ที่เรารวมมาฝากกันนี่ถือว่าสูสีมากแต่ดูจังหวะนี้ครับหน้ากรอบเขตโทษของเอเวอร์ตันกูนาเกโรพามาอะไรก็หาช่องเข้าซ้ายคุณยิงไม่ได้แล้ว <laughs> จะเชื่อมกับมาเรสครับไม่ได้ขึ้นเติมแต่ก็เอเวอร์ตันรอสวนออกมาทางซ้ายครับนาทีที่สามสิบเจ็ดยังทันครับริชาร์ลิสันมาแล้วครับกระชากมาคนที่เสียตำแหน่งไปเป็นดานิโลครับแล้วริชาร์ลิสันเปิดมาจังหวะนี้เกี่ยวลงพื้น <laughs> ติดดาปอกครับโอ้โห โอ้เขาบอลวิน เปิดดีเลยครับแต่ว่า จังหวะตำแหน่งเข้าประกบของอัมดิราปอกครับโอ้โหดูโอกาสวันนี้ของเรรอยซันนี่ครับ แทบไม่มีโอกาสเลยครับ บอลไม่ค่อยไปถึงเขาด้วยนะครับจังหวะถ่ายบอลของแมนซิตี้วันนี้ดูจะมีปัญหาครับ เป็นเตะมุมครับของเอเวอร์ตันเปิดเข้ามาโค้งแล้วชกออกมาได้ครับเอเดสันมงตั้งมาแล้วจังหวะนี้เอเวอร์ตันยิงสวนก็โอ้โหเซฟได้ยังไม่ออกแถวสองยิงอัดเข้าไปโอ้โห จะซ้ำ เออ โอ้กะว่ายิงจะเสาแรกนะครับ โอกาสนี้ครับโอ้โหกดเต็มแรงเลยครับ โอ้แต่ชมเซฟนี้ของ ทางด้านเอเดสันนะครับ โอ้เกือบได้ประตูที่สองครับ เอเวอร์ตัน เปิดนี้ครับของจิลฟี่ซิกูซันครับเปิดโอ้โหลอยไปไกลครับบอลมันย้อยมาครับกะจังหวะได้ง่ายเลยครับเอเดสัน รับติดมือครับแต่ออกบอลเร็วไม่ได้เลือกสั้นครับดีเอ็มดิกรับบล็อก ให้กับเบรอยซาเน่ครับ ดาบิดซูบาดูเอเวอร์ตันครับถอยมาตั้งโซนรับอยู่แน่นเลยครับ อาเกโร่นี่วิ่งขยับหาพื้นที่ว่างก็จริงว่าเจอคุมสองตลอดต้องถอยลงมาเล่นเอง ครับ
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes
อาเกโร่ พามาทางขวาแล้วมา เรสคืนมาดานิโล
of added time.
ยังไม่เลือกเปิดให้กับมาเรสก็ จังหวะนี้ครับ เป็นเอเวอร์ตันได้เตะจากเขตประตูครับทดเวลาครึ่งแรก สามนาทีครับนี่ ชมจังหวะเซฟของ เอเดสันนะครับโอ้ลูกยิงของเบอร์นาร์ดครับ เกือบโดนประตูที่สองครับแมนซิตี้ คือสถานการณ์มันบีบให้พวกเขาต้องรีบกดดันเพื่อทวงประตูคืนมาให้ได้นะครับ ทีมอย่างแมนซิตี้นี่ด้วยศักยภาพผู้เล่นนี่ประมาทไม่ได้ครับทีมไหนที่นำอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่า เจอกับแมนซิตี้นี่ถ้าพวกเขาเครื่องติดแล้วเนี่ยเอาอยู่ยากนะครับ ริยาสมาเรสครับลุยต่อครับเวลายังไม่หมดครับอาเกโร เฟร์นันดิโญแล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่าจบเกมครึ่งแรกที่กูดิสันพาร์คครับ เป็นเอเวอร์ตันเลยครับที่ โอ้โหนำ แมนซิตี้อยู่ หนึ่งศูนย์ ครับจากคนนี้ครับโดมินิกคาเวิร์ตเลวินครับ โอ้ถือว่าจบสกอร์ได้เฉียบคมมากครับ นาทีที่สิบห้านะครับที่เอเวอร์ตันออกนำแมนซิตี้แล้วก็เกือบโดนตีเสมอได้แต่ว่าต้องชมการเซฟของ จอร์แดนพิกฟอร์ดแล้วก็จังหวะเข้าสกัดของเคิร์ตซูมานะครับ โอ้อย่าลืมไปดูของจริงนะครับเพื่อนๆคู่นี้ครับลุ้นระทึกมากครับ แฟนๆที่อื่นก็ควรดูว่าปีนี้ครับ แมนซิตี้อาจจะมีช่วงที่พวกเขาสะดุดไปบ้างเดี๋ยวว่าพอกลับมาได้นี่ทำแต้มและบี้ลิเวอร์พูลมาห่างกันเพียงแค่สามแต้มแล้วก็แมตช์นี้ได้ลงทำการแข่งขันก่อนด้วยนะครับ ก็คือค่ำคืนวันพุธที่หกกุมภาพันธ์นี้นะครับเวลา ตีสองสี่สิบห้านาทีครับคาบเกี่ยว เช้าวันพฤหัสที่เจ็ดนะครับก็คือใครตื่นมาก็มันจะเป็นช่วงประมาณตีสองของเช้าวันที่เจ็ดแล้วนะครับก็คือค่ำคืนวันพุธที่หกนั่นเองครับนี่คือประตู เดียวในครึ่งแรกและเราเป็นประตูสำคัญของเอเวอร์ตันด้วยครับจากโดมินิกคาเวิร์ตเลวินครับ โอ้แมนซิตี้แล้วก็ต้องชมด้วยนะครับวันนี้เอเดสันครับ ลูกโอ้โหยิงใกล้ๆดูครับแม่โดนแขนแล้วไปโดนหน้าด้วยหรือเปล่าครับ แต่เจ้าตัวก็ยังรีบลุกมาเล่นต่อนะครับโอ้ต้องชมครับว่า สู้กันด้วยแท็กติกแล้วก็ ความ มุ่งมั่นทั้งคู่เลยครับทั้งแมนซิตี้และก็เอเวอร์ ตันครับ
Coming off the pitch, number twenty-six,
ตารางคะแนนตอนนี้อย่างที่บอกครับ แมนซิตี้อยู่ที่สอง
Riyad Mahrez.
เกมเขาลงแข่งก่อนลิเวอร์พูลครับถ้าชนะนี่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวกดดันลิเวอร์พูลก่อนเลยครับ
Coming onto the pitch, number seven, Raheem Sterling.
ส่วนเอเวอร์ตันอยู่ที่เก้านะครับยี่สิบห้านัดมีสามสิบสามคะแนนครับโอ้โหแล้วลาฮิมสลิงลงมาเปิดจังหวะนี้ น่าจะมาแทน ริยาสมาเรสป่ะครับลาฮิมสลิงมาแล้วนะครับฝั่งของแมนซิตี้แล้วดาบิดซิลบาย้อนกลับมาครับเฟร์นันโญชิงกับซิลบาราฮิมสลิงสเตอร์ลิงถอยมาดูเอเวอร์ตันรับอยู่ในกรอบของตัวเองเยอะเฟร์นันโญเข้ามาแล้วครับเลี้ยง ขนานเส้นนอกกรอบมาแล้วยังเปิดไม่ได้ดานิโลโอ้เปิดอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้ดาวิสมาโอ้ไม่ถึงเรรอยซาเน่ โอ้เป็นแมนซิตี้อากับจังหวะสวนกลับบ้างเอเวอร์ตันอยู่กันสามคนครับแดน่าแล้วซิกูซันให้ทุกช่องมาไม่รู้ใจกันกับ โอ้โดมินิก คาเวิร์ตเลวินเลยครับให้มาทางขวาครับไอเดียดีมากแต่ว่าเพื่อนครับไม่ทันนะครับ พอจะสวนกลับก็เป็นเสียบอลให้กับแมนซิตี้ง่ายแล้วครับอาเกโรพามาเองครับจังหวะนี้ได้เติมแบร์นาโดซิลบาออกมาซ้ายขวาชิงขวามีนะครับ ยังไม่ให้ครับแบร์นาโดซิลบาเลือกจังหวะนี้ราฮิมสลิงแปะ จะให้กับดาวิดซิลบา โอ้โห เห็นแมนซิตี้ทำเกมแบบนี้เนี่ยแฟนๆเอเวอร์ตันหายใจไม่ทั่วท้องแน่ๆครับโอ้โหต้องเปลี่ยนเลยครับ เอเวอร์ตันครับ ส่งทางด้านเจมส์แม็กซ์คาร์ที่ครับ ก็ต้องเปลี่ยนขุมกำลังลงมาแทนกันนะครับเปลี่ยนแทนทอมเดวิสนะครับ นะครับ แบร์นาโดแบร์นาโดเลือกมาดานิโลจังหวะนี้ซิลบาแล้วจริงโอ้โห super save ของจอร์แดนพิกฟอร์ดโอ้งัดขึ้นมาแล้วก็วันเล่ด้วยเท้าขวานะครับ โอ้แต่ยังตีเสมอไม่ได้ครับแมนซิตี้ดูครับหลอกแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดครับ แนว โอ้แล้วแมนซิตี้ส่งลงมาอีกหนึ่งคนครับ อิลคายกุนโดกันครับ แทนทางด้าน ดาบิดซิลบาด้วยครับจังหวะนี้โขกออกมาได้ แล้วแต่ว่าเสียให้กับฟาเบนเดลส์เสาสองเป็นของแมนซิตี้กระหน่ำบุกแล้วครับดานิโล ไดโลขวางมาให้กับกุนอาเกโรก็จริงโอ้โห โจแดนพิกฟอร์ดอีกแล้วครับยังไม่ผ่านมือเขาคนนี้ก็เปิดไม่ไม่ดีครับโอ้โหพิกฟอร์ด
Substitution for Everton coming off the pitch,
พอไปเร่งเกม ก็ ทำให้
number eight,
เสียจังหวะที่จะได้สวนกลับเร็วครับมาอีก
Andreas Gomez, to be replaced by
คนหนึ่งครับอดิซากานาเกครับ
number seventeen, Idrissa Gana.
ลงมาแทนนางเดโกเมสนะครับ โอ้โหท่านตอนนี้กุนซือครับมาโกซินวากับเป๊ปกูดิล่านี่ แก้เกมสู้กันแล้วครับแมนซิตี้ต้องการประตูตีเสมอแต่ว่าเอเวอร์ตันยังเหนียวแน่นอยู่ราฮิมสลิงเปิดติดลูกาดินเปิดเข้ามาใหม่แล้วในได้โขกโอ้โหพิกฟอร์ดอีกแล้วครับโอ้
Substitution for Manchester City
ซิโกกุนอาเกโร่ครับ
coming off the pitch,
โอ้นี่โขกแล้วว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดเสาแรกยังปัดไว้ได้นะครับ
number twenty, Bernardo Silva.
โอ้โหเค วินเดบรอยอีกหนึ่งครับ
Coming onto the pitch, number seventeen, Kevin De Bruyne.
ส่งกองกลางลงมา ครับ เอาแล้วครับตอนนี้แมนซิตี้ครบแล้วนะครับกุนโดกันครับ ราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็เควินเดบรอยสานี่เปิดเข้ามามงออกมาได้ครับริชาร์ลิสัน โอ้เอเวอร์ตันวันนี้เกมรับยังป้องกันการเจาะทุกรูปแบบที่แมนซิตี้อัดเข้ามาครับราฮิมสเตอร์ลิงมาต่อ ชิงกับไดโนไปชนเลยครับริชาร์ลิสันรอสวนอ่ะครับจังหวะนี้สวนกลับมาของเอเวอร์ตันเรามีทางขวาขยับมาเลยครับ speed มาเต็มที่ครับเบอร์นาร์ดแต่ว่าเจอวิ่งแซงยังเบียดแย่งกันอยู่สะบัดได้ไหมเปิดเข้ามาในกรอบจังหวะนี้โขกถึงครับโอ้โหจอโซแต่ว่าอาดิซากานาเกไหลมาไม่ลอดขาครับติดเฟร์นันโยไรเซอริงครับต้องลงมาช่วยรับนะครับโอ้โหจังหวะสวนกลับมาของเอเวอร์ตันก็ได้ลุ้นครับ แต่ว่า แมนซิตี้กูดิเกโรมี บ่อยบอลไหลย้อนตัวเองหลอกครับไปทางซ้ายครับเรดอยซาเน่แมนซิตี้ดันสูงเลยครับฟาเบนเดลส์ให้กับซาเน่ก็ติดครับโอ้แต่ว่าเสียบอลง่ายอาจครับจังหวะนี้ชิงมากูด้วยกันเควินเดอบรอยเลือกได้ฮิปสดิกยิงโอ้โหพิกฟอร์ดอีกแล้วครับโอ้โหเหลือเชื่อครับยังไม่ได้
Substitution, Everton
แมนซิตี้
coming off the pitch,
โอ้โห
number twenty, Bernard, to be replaced by
โอ้ยิงเสาแรกนะครับจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ
number eleven, Theo Walcott.
มือซ้ายของเขาอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ต้อง ถ้าเอเวอร์ตันได้สามแต้มนี้ต้องยกนิ้วให้กับคนนี้เลยครับจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับเปิดเข้ามาแล้ว ริชาร์ลิสันครับยังคุมเสาแรกไว้ได้แต่เป็นซิตี้เจ็บตลอดลุยมาที่ราฮิมเซอร์ลิงครับเลือกมาหยอดจากมาที่อาเกโรได้คงย้อยเข้ามาก็โอ้โหพิกฟอร์ดอีกแล้วครับ โอ้เข้าสู่ช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายเอ้าคว้างมาไม่ดีราฮิมเซอร์ลิงครับจับได้รอเพื่อนเติมมามีขยับเอาครับตั้งได้แล้วยิงโค้งพิกฟอร์ดอีกแล้วปัดได้โอ้โห ที่เซฟไปเลยครับวันนี้เรรอยซาเน่ย้อนคืนกลับมาฟาเบนเดลส์เรรอยซาเน่ครับเลือกเควินเดอบรอยเดอบรอยบังไม่มีช่องครับเลือกตรงกลางอาเกโรแตะให้กับคุณกันอาเกโรชิงมาแล้วดูเฟร์นันดินโญ่ครับ เลือกหยุดมาอาเกโรจริงจังหวะนี้โอ้โหตีเสมอได้ครับจากเซโกกุนอาเกโรครับสุดยอดครับประตูนี้เอาแล้วครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับวิ่งไปกระโดด แม่เซโกกุนอาเกโรดูแมนซิตี้พับอยู่นานนะครับแล้วยิงแบบนี้ครับสุดยอดครับ โอ้โหเป็นคนที่แมนซิตี้ขาดไม่ได้จริงครับเซโกกุนอาเกโร่นะครับ โอ้ดูทำชิ่งกันอยู่นานเลยครับเฟร์นันดินโญ่ ยังดึงกลับมาให้แล้วอาเกโร่ยิงครับ พลิกตัวกลับมานี่ยิงให้บอลโค้งข้ามตัวของ จอร์แดนพิกฟอร์ดครับสุดยอดครับเซนล้วนๆครับเซโกกุนอาเกโร่ครับ เพิ่งกดแฮตทริกมากับเกมที่เล่นกับอาร์เซนอลที่ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งแล้ววันนี้มายิงประตูสำคัญครับ แต่ทรงผมพี่แกก็ ก็ก็ยังไม่เปลี่ยนให้นะครับเราก็ไม่เป็นไรครับภาค
Manchester City goal,
แซวๆนะฮะ
number ten,
เอาครับตอนนี้เป็น
Sergio Aguero.
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วเวลายังเหลือสำหรับแมนซิตี้ครับที่ต้องการสามแต้ม แต่ของจริงไม่รู้เกมจะเป็นอย่างไรแต่นี่คือ FIFA สิบเก้าครับมันเหลือเกินแม้จะยิงกันเพียงฝั่งละหนึ่งประตูก็ตามเด้อได้กดเหมือนกันครับโอ้โหครับเดวิน โอ้โหครับจะออกหน้าไหนนะครับเอเวอร์ตัน นำหนึ่งศูนย์มานานครับแล้วก็ต้านไม่อยู่ครับ แล้วตอนนี้ก็บุกมากดดันแมนซิตี้บ้างครับ อ่าครับจังหวะนี้ เปิดเข้ามาครับ ได้โขกไหม ทางด้านจอห์นสโตนโขกออกมาได้มีอาเกโรอยู่คนเดียวครับเวลาเข้าสู่ช่วง แน่น่าจะเป็น ห้า นาทีสุดท้ายครับไม่รวมทดเจ็บนะครับ เควินเดอบรอยครับยังเล่นตามสไตล์ของตัวเองด้วยความมั่นใจกับแนวรุกแล้วก็แผนที่กุนซือวางไว้นะครับจอห์นสันครับออกมาทางขวาดานิโล เน้นๆนะครับช่วงท้ายครับดานิโลไหลมาครับทางขวาราฮิมสเตอร์ลิงอ่ะครับขึ้นมาเควินเดอบรอยอาเกโรรอตรงกลางเซโก้กูนาเกโรอาเกโร ยังเอาชัวร์ครับกลับมาใหม่แล้วหาช่องจออยู่แมนซิตี้กูด้วยกันแล้วชิงมาซาเน่อยู่นะครับอาเกโรจริงอีกแล้วครับแล้วก็โอ้โห จะทำแบบเดิมมาจะงัดหลอกยิงไกลครับ เซโก้กูนาเกโรนี่ครับ โอ้แต่ว่าบอลมัน โดนไม่เต็มเท้าด้วยครับจะกะจะให้โค้งนะครับไอเดียดีครับ โอ้เหมือนจะรีบครับจังหวะนี้ โอ้โหเหลือเชื่อครับว่าแมนซิตี้ยิงกระหน่ำขนาดนี้ครับแต่สกอร์ยังหนึ่งหนึ่งอยู่นะ
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
ครับ เวลา สามนาทีครับแมน ซิตี้ได้บุกช่วงท้ายกุลกัน กุลกันให้กับเดอบรอยครับเดอบรอยตักข้ามมาเลยครับสเตอร์ลิงอ่ะครับเกี่ยวได้แล้วจังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้วมันย้อนถึงใครไหมเจ้าไปเกี่ยวไม่ดีจังหวะนี้โอ้ไมเคิลคีนเกือบไปแล้วครับโอ้โหเอเวอร์ตัน โอ้แล้วก็จบเกมนี้ไปครับ สกอร์หนึ่งหนึ่งครับใน FIFA สิบเก้านะครับ โอ้โห เอเวอร์ตันครับต้องขอบคุณคนนี้เลยครับที่วันนี้มีแต้มในบ้านที่กูดิสันพาร์คนะครับ เสมอกันไปครับใน FIFA สิบเก้า หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ว่าสุดมันนะครับ ของจริงก็ไม่รู้สกอร์จะเป็นอย่างไรครับแฟนๆแมนซิตี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ครับหรือแฟนๆเอเวอร์ตันก็ได้ครับว่า ผลการแข่งขันจริงจะเป็นอย่างไรนะครับแอดมินจัดทำขึ้นให้รับชมเพื่อความบันเทิงครับผมสำหรับ แมตช์นี้คลิปนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอย่างไรเราต้องกราบขออภัยแฟนๆเอเวอร์ตันแล้วก็แมนซิตี้ด้วยนะครับรับชมบันเทิงครับถูกใจ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปให้เราด้วยนะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับผมสวัสดีครับ